สวัสดีครับสำหรับรายการนะ ArenaGamer นะครับผมสำเนียง accent นี่ต้องเป๊ะนะโอ้โหเปิดมาก็เมาส์หมุนนะขออภัยนะ ผมอาจจะต้องมาปิดคลิปก่อนแล้วเปิดใหม่นะเนื่องจากเมาส์หมุนนะฮะเมาส์มันไม่ใช่หมุนอะมันจะแหลกแหลกบักบักเอ้ยกระตุกกระตุก มันเลยหมุนนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมา ทำบ้านให้มันดีขึ้นนะฮะโอเค ซึ่ง video setting นี่ผมปรับไปน้อยๆก่อนนะ <laughs> สลับกันดูนี่จะเป็นไง มันก็เหมือนเดิมเลยว่าฮะ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ นั่นที่นั่งของผมนะ เวลาถ่ายคลิปผมต้องเปิดตรงนั้น แต่ตอนกลางคืนมันน่ากลัวนะ ผมก็ เปิดไว้เท่าเดิมน่าจะดีแล้ว 8นั่นแหละ ของผมคอม32 บิตนะครับ มันเลยเปิดได้64นั่นไม่ได้ ช้าง64 72หรือ64 72นะฮะ ก็เดี๋ยวเราขอปิด คือหยุดอัดนะฮะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมากลับมาอีกครั้ง ว่าจะหายหรือเปล่า bye bye action เอ้ย cut โอเค ก็กลับมาอีกครั้งนะ ก็ไม่มั่นใจว่ามัน lag อยู่หรือเปล่า ถ้า lag แล้วเดี๋ยว ต้องตัดนะ ตัดเป็นช่วงๆนะ เป็นเหมือนหมีแพนด้า นะฮะ ก็เมาส์ถ้ามันก็อาจอย่างนี้ก็ได้แหละ จริงๆอ่ะ โอ้โห ไหวบ่ ไหวบ่เมาส์ เอาเฮ้ย เมาส์มันไม่ได้ตามใจสั่งเลย เรื่องผมต้องค่อยๆขยับเมาส์ชึบ ปึ๊บ คือต้องเข้าใจอะนะ คอมผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวรอผมซื้อคอมใหม่ นะ น่าจะปีหน้า <laughs> รอฮะ รอปีหนึ่ง แค่ปีเดียว แค่ปีเดียว อุ้ย โอ้ย ผมว่ามันก็ไม่ไหวอยู่ดีอะ ตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราคงจะอยู่แถวบ้านนี่แหละ นะฮะ เนื่องจากเมาส์เป็นงี้นั่น มันเหมือนจะคอมอะ เหมือนเป็นที่คอม คือผมเพิ่งตัดคลิปเสร็จไง เพิ่งอัพ render ไฟล์เสร็จใหม่ๆ มันก็เลยอาจจะเป็นอย่างนี้ โอเค โอ้ย cut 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 Hello world สำหรับ Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมาส์ผมก็ มี creeper ตรงนั้น ต้องรีบกำจัดนะฮะ สกัดดาวอยู่ต้องรีบสกัดนั่นมันสกัด ขจัด คืออ้าวยิงไม่ออก เมาส์มันก็เลื่อนยากอะนะ ไม่ตายด้วย อ้าวไม่โดน อ้าวโดน เงือบ คือผมไม่กล้าบวกซอมบี้แล้วเนี่ย ผม ต้อง cut อีกแล้ว <laughs> cut อีกแล้ว ก็ขออภัยนะสำหรับคลิปนี้นะ อาจจะมี cut บ่อยไปหน่อย นะครับ เนื่องจากมันเพื่อความไม่ปวดหัวของท่านผู้ชมนะฮะ ผมต้องทำจำเป็นมาก วันนี้นะเดี๋ยวมาทำฟาร์มทำอะไรนะ ใหม่หมดเลยนะ บ้านเราต้องใหญ่กว่าเดิมนะ บ้านแค่นี้มันไม่ใช่บ้านนะ มันคือกระท่อมกระต๊อกกระแตก กระท่อมคอยรักเลย พูดสวานเลยตุโรโอเคคัดยังไม่คัดยังไม่คัด เดี๋ยวมันสั้นเกินระหว่างช่วงผมต้องแบบปี๊บปี๊บปี๊บ มีมีบวันนั้น เมาส์เป็นไง หมุนติ้ว เมื่อกี้จำได้รู้สึกว่ามีใครมาฆ่าตัวหนึ่งมั้งออฟบี้มั้ง คือเขามาลองเล่นไงแล้วมันแหลกก็เลยไม่ได้มาพี่นนท์ก็ไม่ได้มาเพราะไม่อยู่ โอเคก็อุ้ยหมุนโอเคฮะเดี๋ยวผมจะไปจัดการเรื่องนี้คือการรีคอมนั่นเองเป็นช่วยได้มากฮะไปคัด โอเค I come back ก็กลับมากันแล้วนะครับก็ดีขึ้นนะอาการ ดีขึ้นปะ ไม่แน่ใจ เมาส์เหมือนเดิมแต่ว่ามุมมองนี่ไม่ค่อยเหมือน คืออยู่ดูอยู่บางวันมันก็ดีนะบางวันมันก็ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด บางวันก็โอ้โหโคตรหนู กว่าอย่างวันนี้ ปิดแอนิเมชันน้ำซะ โอเคนะวันนี้เราจะมาทำฟาร์มใหม่ ก็ถ้าเมาส์ลื่นๆขออภัยนะคือไปรีคอมมันก็ไม่ค่อยหายนะ ต้องทำถังน้ำเพิ่มนะฮะอุ้ยผมชอบทำถังน้ำพกติดตัวไว้สองถังนะอย่างน้อย แต่ถังแบบใส่น้ำไปด้วยคือแบบเวลาจะไปไหนเงี้ยเราต้องแบบมีน้ำ infinity ใช่ไหม ผมว่าถ้าเก็บไว้สองถังเนี่ยไว้ทำน้ำ infinity นะฮะ โอเคจอบไม่มี จอบเก่ายังอยู่แห คือเราเดี๋ยวเราต้องเล็มตรงนี้ทิ้งเอา คือเราต้องเล็มตรงนี้ออก เล็มแบบอ้าวแตก มีอีกอันหนึ่งซี่ไม่มี ชิป ยังไม่หลุดยังไม่หลุด <laughs> ไม่ได้แอมผมหรอก หลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้ว ผมว่าจะไม่ใส่ texture pack เล่นซะหน่อย ขออภัยนะขออภัย ผมจะใส่ texture pack ในการแบบไปเล่น map อื่นหรือว่าเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างงี้นะฮะผมไปใส่แล้ว ก็มันก็อาจจะช่วยให้ มาแบบกำลังจะพูดเลยว่าช่วยให้หาย lag ไม่ช่วยให้หายลื่น ไม่ได้ช่วยเลย ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องปลูกเพิ่มนะเราทำใหม่ เราจะมาพบกับ การปลูกข้าวในสไตล์ใหม่ ซึ่งเราต้องเอาตรงนี้ออกก่อน ชึบชึบ ดึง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  ดึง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 ไกลไกลละ ดึงดึงดึงคือตรงนี้เราไม่ได้ใช้เลยนะดึงดึงดึง ดึง ดึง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  ดึงการเหยียบนะการเหยียบนาข้าวนะมันเป็นการทำให้ดินกลับเป็นสภาพเดิมนะดึง แต่ไม่มีหญ้าขึ้นนะดึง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 โอเค มีเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเราจะมาทำฟาร์มตรงนี้ ซึ่งเวลาการทำฟาร์มเนี่ยฮะเราต้องมีพลั่วใช่ไหมเราต้องขุดหลุมเพื่อจะต้องมีน้ำแต่ตอนนี้มีน้ำแล้วใช่ไหม วิธีการทำฟาร์มครับถ้าเกิดตรงพื้นที่ตรงไหนนะยิ่งอยู่ใกล้น้ำนะฮะยิ่งอยู่ติดน้ำยิ่งทำให้พืชผลโตเร็วนะฮะ ซึ่งคราวนี้ผมจะทำให้มันติดน้ำเลยติดเดะเลย โอเคน้ำทำเป็นน้ำไหลนะฮะ นี่ต้องตีออกไปหน่อย ผมไม่ทำพลั่วเดี๋ยว โอเค วิธีการนี่นะ วิธีการทำนะทำงี้ไปก่อนนะคือมันไหลได้4บล็อกไงก็ทำ2บล็อกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำน้ำไหลข้างหนึ่งนะ โอเคซึ่งผมจะพูดอะไรลืมไปแล้ว ทำกล่องนู่นมาแล้วกันเดี๋ยว มีไม้เหรอไม่มี แดนแดนแดน คือผมเปลี่ยนเอาโทนะ <laughs> คือไม่พอใจก็เปลี่ยนอะประมาณนั้น ข้าว ไม้ นี่ คือต้องเข้าใจนะคือถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยเดี๋ยว ถ้าเกิด ซื้อเมื่อไหร่ซื้อใหม่เมื่อไหร่ก็ <laughs> ผมก็จะเล่นเอา นั่นไงพูดทีครับผิดเลย <laughs> ผมก็จะ บรรลุนิติภาพไม่ใช่ผิด ทีนี้เราก็ต้องมาขุดดินนะคือผมรู้แล้วว่าไอ้อันเนี้ยที่ผมถืออยู่มันคือพลั่วฮะมันคือพลั่ว ส่วนไอ้ที่เนี่ยมันคือจอบฮะมันคือจอบ คือผมเพิ่งจำได้แล้วผมจำได้ละ คือเรื่องราวมีอยู่ว่าเมื่อก่อน ผมบ้านอยู่จังหวัดตืดๆนะฮะ มันมีกล้วยอยู่ต้นหนึ่งเกี่ยวอะไรกล้วยวะแค่เกี่ยวอ่ะ มันมีกล้วยอยู่เขาเรียกว่าลำหรือต้นวะเรียกต้นแล้วกัน มีกล้วยอยู่ต้นหนึ่ง มีกล้วยอ่ะมีกล้วยอยู่หนึ่งต้นนะต้นก็ได้ เขาเรียกว่าต้นเปล่าวะ ไอแอนลักษณะนามนี่เขาเรียกว่าต้นปะไม่รู้อะช่างมัน มันมีกล้วยอยู่ต้นหนึ่งและ แม่ของผม เดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียง และแม่ของผมเขาก็ใช้ผม พรวนดินพรวนดินปะวะน่าจะพรวนดินนะฮะ เราต้องเหมือนนิทานเลย พรวนดินปุ๊บเสร็จแล้วผมก็ต้องมาเอาน้ำนะฮะเพื่อจะไปรดน้ำใช่ไหมแล้วแม่บอกว่า ฟุกฟุกฟุกเอาจอบไปเอาจอบไป ซึ่งตอนนั้นผมก็งงแหละงง คืองงอ่ะ มันมีแบบเนี้ยมันมีเหมือนจอบอ่ะคงรู้จักจอบกันนะที่มันมีแบบด้ามแล้วก็เป็นเบนๆนะ แล้ว มันจะมีพลั่วแบบเนี่ยแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็น แบบที่ขุดอ่ะเหมือนที่ขุดดินอ่ะประมาณนั้นอ่ะ นะฮะก็ คือนั่นแหละ แค่นี้แหละเรื่อง <laughs> คือเรื่องแมวอะไรก็ไม่รู้นะ คือมันทำให้ผมนึกออก คือตอนนั้นผมก็จำผิดอยู่แหละ คือแม่บอกให้พรวนดินไง ผมก็เอาไอ้พวกเนี้ยไปนั่งตีดินเงี้ย นั่งตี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  ขุดมันจนเป็นหลุมมาฮะ ขุดมันจนเป็นหลุมบอก แม่ผมบอก ฟุกทำอะไรเนี่ย <laughs> มันเป็นหลุม พรวนดินจนเป็นหลุมมาเห็นแบบขุดลงไปตรงกอกล้วย เขาเรียกว่ากอหรือเปล่า ไม่รู้ช่างมัน นั่นมันกอไผ่ปะวะ <laughs> ไม่รู้นะ ช่างมัน ช่างมันเถิด ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นผิดเพลง อ่ะ เราจะหยิบมาทำไม นี่ เหยียบ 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 เอาไม่เป็นไรด้วย คงกระพัน หิว หิว I want to heal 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 เนี่ยนะ เรามีเนื้อซอมบี้แล้วก็กินเนื้อซอมบี้ คือกินเนื้อซอมบี้นะฮะ ถ้าเกิดเรากินแบบจนอาหารเต็ม แต่เราติดหิวเงี้ย แล้วผมจะเดินลงมาทำไม คือเราติดหิวใช่ไหม ติดสถานะหิวอะ หิวเร็ว แต่ถ้าเกิดแบบเรากินจนเต็มอะ เนื้อซอมบี้มันจะเพิ่ม แล้วแบบลดได้สูงสุดแค่2อัน 2อ่ะ 2ช่อง ลดช่องอาหารได้2ช่องนะ เดี๋ยวรอ ผมมากินให้ดูแล้วกัน เนี่ยติดสถานะปุ๊บกินให้เต็มฮะ กินให้เต็ม เดี๋ยวดูมันจะเหลือ2ช่อง เอ้ย มันจะลดไป2ช่อง นะฮะ ขวานผมหายไปไหน โอ้ย นี่มีไม้อยู่ เชือบ ฮึบ เชือบ มับ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้ผมก็ต้องตัดตรงนี้ออก ฮะ เดี๋ยว มันน่าเบื่อไปไหม ผมจะเปิดให้คุณออฟฟี่ อ้าว ตอนนี้มันลดไป1 อ้าว ทฤษฎีผิดอีกแล้ววะ โอเค มันก็เป็นแค่บางครั้งนะ ถ้ามันติดนานมันก็จะเพิ่มเป็นลดเพิ่มเป็น2 แต่ตอนทฤษฎีผมผิดละ RIP ไม่เป็นไรอะ โอเค เราจะมาทำเสียงแบบ อึมหึม อึมหึม อึมหึมที่ทำเสียงไง สวัสดีร้อน <laughs> คุณบ้าไปแล้วตรู อ่ะ ไม่มีอะไร น้องวัวอย่าร้องสิ ตกใจหมด เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร น่ารัก น่ารัก วัว วัวบ้าอะไรวะ อย่าร้องสิ ขี้เกียจปอบ คือผมเป็นคนปอบคนไม่เป็นนะ จริงๆ คือแบบใครงอนผมก็ บายบาย เดินหนี คือแบบ จริงๆอะปอบคนไม่เป็น จริงๆนะ คือ เอ้ย คือไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ไงว่าผมจะปลอบเขายังไงเวลาแบบเจอคน <laughs> ร้องไห้ประมาณนั้น นะครับผมโอเคนี่เรามาเล่าอะไรนะเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อย อันนี้เสร็จแล้วไงต่อคือนานะฮะนาคือถ้ามีแสงสว่างยิ่งเยอะนะฮะ ข้าวเนี่ยมันพืชนะมันจะสามารถสังเคราะห์มันจะสังเคราะห์อาหารให้ตัวเองได้ต้องมีแสงนะมีแสงมี น้ำนะมีคาร์บอนไดแก๊สคาร์บอนแก๊สออกซิเจนน่าจะใช่นะ แล้วกลายเป็นน้ำตาลกระบวนการผสมอะไรสักอย่างเลยแหละผมจำไม่ได้แล้วมันมีในหนังสือ มีในตำรานะฮะซึ่งผมก็เอาในตำรานี่แหละเอามาสอน <laughs> ต่อเงิบเลย โอเคสำหรับ อยู่ๆคลิปก็หลุดทีนี้ผมนี่เงิบผมก็ว่าแล้วทำไม ผมเผลอพูดปิดคลิปไปนี่เองมันเลยดับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับปิดดิ โอเคช่างมันนะฮะ โอเควันนี้เราก็จะมาตัดไม้กัน ตัดเพื่ออะไร คือ Minecraft นะ 1.9 อยากเล่นมากเลย ผมไปดูในอะไรมาในเพจนะถ้าเพจจำไม่ได้ชื่ออะไรนะ Minecraft 1.9 สามารถหายใจได้ น่าสนใจมากนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า Minecraft Let's Play ของผมเนี่ยมันจะไปถึง Ender Dragon ได้ไหม คือจะไปนรกได้ไหมยังไม่รู้เลย <laughs> คือแต่ผมได้ที่ขุดมาแล้วล่ะ ตรงนี้ก็โล่งๆละก็ปักท็อตไล่ปักท็อตเป็น World of Torch นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีอีกซีรีส์หนึ่งเพิ่มเข้ามานะนั่นก็คือซีรีส์ Skyblock นะเล่นกับโดนัทนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่านะคือถ้าเห็นคลิปก็แสดงว่าลงอะแหละนี่ที่นั่งประจำผม จริงจะถ้าเกิดคนอื่นมาถ่ายด้วยผมจะให้นั่ง นั่งรอ เมื่อตอนนี้เย็นแล้วนะครับเย็นแล้วก็ต้องไปอาบน้ำอุ่น ช่วงนี้ร้อนมาก <laughs> อาบน้ำอุ่นนี่แบบโอ้โหโคตรทรมาน เคยรู้สึกไหมฮะเคยแบบแช่บ่อ แช่บ่อน้ำร้อนนะฮะมันจะแบบ หายใจไม่ค่อยออกแล้วแช่นานๆไปตอนแรกมันก็จะชาชาแบบชาชาแบบอิชิตันนะฮะ ผิดแบบอิชิตันอีกรีนทรีประมาณนั้นนะ ผมไปโฆษณาหรือเปล่า โอเคนะครับก็กลับมาอีกครั้งนะอาลีกลับมาสรุป กับผมนะฮะอาลีนะฮะอาลีอาลี ต่อไปนี้เรียกผมว่าอาลี อาลีบาบาหรือทุยผิด อุ้ยได้เยอะได้เยอะ อ่ะก็ต่อกันฮะคือเมื่อกี้เมมเต็มแล้วขออภัยนะสำหรับบางช็อตนะบาง แป๊บหนึ่งนะ บางคัดนะฮะบางคลิปอะไม่ใช่อะแบบในคลิปนี้แหละ แต่ว่าบางช่วงนะมันจะแบบตัดไปเองนะฮะ คือเมมมันเต็ม <laughs> คือคอมผมฮาร์ดดิสก์เต็มประมาณนั้นอะ มันก็ต้องไปลบอันเก่าแล้วซึ่งผมลืมลบ คือผมใช้แฟบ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 นะครับ <laughs> มันเลย กินพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ค่อนข้างเยอะ กินฮาร์ดดิสก์เยอะมาก นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ อาจจะตัดอัตโนมัติเลยวันนั้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรมาหาผมเลย Zombies in smart Zombies Zombie Hello Hello my friend เอ้ย เหมือนเราอยู่บนเกาะนะ ใช่ฮะ เราอยู่บนเกาะ เป็นเกาะเล็กๆ ใช่ใช่ดีดี เราตั้งชื่อเกาะนี้นะฮะว่า อารีบาบา ไอไอไอหรือ Island ไม่มั่นใจอะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะ ว่ามันคือไอหรือ Island นะ I S I S L A N D นะ มันคือไอหรือ is นะฮะ คือมันมีเกมแหละ Dead Island หรือ Island สักอย่าง แต่เห็นคนเรียกว่า Dead Island นะฮะ มันคือ I หรือ is นะ คือไม่รู้ว่ามันเป็นคำยกเว้นหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ฉันผิดเอง ผิด โอเค เราจะมานั่งหาอะไรกินกัน ฮะ คือฟาร์มผมก็ทำอยู่แค่นี้แหละนะ แล้วก็ขยายไปเรื่อย เดี๋ยวหลังไมค์ผมจะขยายแบบโคตรใหญ่ ก็ไม่ต้องตกใจนะ ว่าทำไมมันถึงใหญ่ขึ้น ใหญ่ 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 ใหญ่ขึ้นลึกนะ เราจะไม่ทำคลิปเราเสื่อมนะครับผม ฮะ คือ บ้านเราอยู่กันเป็นเกาะใช่ไหม เราต้องปักท็อตให้เต็มเกาะ เพื่อความปลอดภัยและเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน นะครับผม มา โอเค เติม Surprise อุ้ย Surprise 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 ยิงธนูแข่งกันไหมสเกล อุ้ย เดี๋ยวกระตุก มายิงธนูแข่งกันผมมีอยู่2นัด ชึบ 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 อาจจะช้าแล้วแก ตาย ตายอยู่แล้ว ฮ่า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 บายบาย RIP ไม่ยิง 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 ชึบ มา ไม่โดน ไม่โดน ชึบ มา นั่น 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 ชึบ น่า เป็นไรวะ ชึบ RIP เราจะมาขุดหลุมให้ skeleton กันนะครับ RIP RIP ขุดที่หินแล้วกัน แล้วก็มีหิน อ่าฮะ โอเคฮะ แล้วก็ดอกไม้ นี่ ไปละ <laughs> RIP Skeleton เด็ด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  เราควรมีต้นไม้ไว้หน่อยนะ sapling เอาไว้ปลูกแถวๆนั้น เผื่อจะไม่ต้องไปเกาะอื่นไง ก็ปลูกไว้ โอเคนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็แค่มาปลูกข้าวเฉยๆเอ้ย ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็แค่มาปลูกข้าวเฉยๆนะฮะ เสียงโคตรเกย์โคตรตุ๊ด เอ้ย ปวดหัวเลย คุ้นๆ เอ้ย นี่มันดอกที่พี่นนท์ชอบ ป๊อปปี้ เต็มบ้านเลย เต็มบ้านผมเลย ชึบชึบ เอ้า นี่เราเกาะใหญ่จริงๆนะเนี่ย โคตรใหญ่ ใหญ่ไปนู่น ตรงนั้นมี swamp biome swampland นั่นเองนะครับ ว่า ซึ่งเราสามารถไปหาสลามน้องสลามนะครับ ตัวเขียวๆเหนียวๆเหยียวๆนะครับ เหมือนถ้าเป็นสีขาวนี่มันจะเป็นได้อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ <laughs> เสื่อม ขออภัยนะครับ ขออภัย พอดีติดเชื้อ ร้ายมาจากออปปี้นะ ตกใจนึกว่าเสียงออปปี้นึกว่าลืมปิดไมค์ <laughs> ไม่ได้แอม นะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เลยละกันนะฮะ ถ้าเกิดแบบ ชอบนะฮะ ชอบแบบคลิปโคตรชอบเลยอะพี่ เสียงพี่โคตรเกย์อะไรมาเนี้ย ติดเชื้อแล้วเกย์เลย คือเมื่อก่อนผมไม่เคยเป็นอะไรประมาณนี้มาก่อนนะฮะ อุ้ยตกใจอะไรวิ่งผ่าน น้องจิ้งจกนะครับผม โอเคก็ เจอกันคลิปหน้าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะ ตัวธนู บ๊ายบาย